ผู้เสียหายที่ถูกหลอกลงทุนเล่นหุ้นในอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ก็เข้าให้ข้อมูลกับศูนย์ดำรงธรรมอำเภอแม่ออนพร้อมกับมีการเจรจาไกล่เกลี่ยกับผู้ต้องหาด้วยครับ ผู้เสียหายจากการถูกชักชวนให้นำเงินลงทุนเล่นหุ้นและนางสาวเวทิกาใจจาผู้ต้องหาพร้อมทนายความครับก็เข้าให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่หลังเจ้าหน้าที่นัดทั้งสองฝ่ายเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางแพ่ง ก่อนหน้านี้ครับผู้เสียหายเข้าร้องเรียนว่าถูกหลอกชักชวนนำเงินไปลงทุนในหุ้นโดยอ้างว่าเดี๋ยวจะได้รับผลตอบแทน1เท่าตัวครับแต่สุดท้ายกลับไม่ได้รับเงินตามข้อตกลงทำให้มีผู้เสียหายจำนวนมากรวมมูลค่าความเสียหายหลายล้านบาทครับ และกลุ่มผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความกับตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่ออนเพื่อให้ดำเนินคดีกับนางสาวเวทิกาข้อหาฉ้อโกงประชาชนซึ่งผู้ต้องหารับทราบข้อกล่าวหาและประกันตัวสู้คดีครับ ทั้งนี้กระบวนการไกล่เกลี่ยนะครับในอำเภอแม่ออนก็จัดตั้งตัวแทน3ฝ่ายก็คือตัวแทนอำเภอผู้เสียหายและผู้ถูกกล่าวหาโดยจะนำข้อมูลที่ได้วันนี้ครับไปพิจารณาและก็จะนัดเจรจาไกล่เกลี่ยอีกครั้งวันที่ 31 เดือนนี้ครับ
เป็นการนัดเจรจาไกล่เกลี่ยก่อนว่า วันนี้หนูลงทุนไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็เขาก็คือดูข้อมูลว่าตรงกันไหม ค่ะว่าของข้อมูลของหนูว่าหนูลงไปเท่านี้ของเขาเท่านี้ตรงกันไหมอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะถามว่าต้องการ คืนเท่าไหร่ก็เป็นข้อตกลงกันแต่ว่ายังไม่ได้เข้าเป็นกระบวนการไกล่เกลี่ยทางแพ่งอะไรอย่างเงี้ย
จะตั้งนะครับตัวแทนหนึ่งคนเป็นตัวแทนของทางอำเภอเนี่ยนะครับก็เป็น3ฝ่ายในการไกล่เกลี่ยกรณีที่ สามารถตกลงกันได้นะครับก็ จะนำผลการตกลงเนี้ยนะครับก็มีการชดใช้การอะไรกันแล้วก็แต่ผลตรงนี้ก็จะไปประกอบสำนวนคดีให้ทางตำรวจดูอีกทีหนึ่งนะครับกรณีที่ไม่สามารถตกลงกันได้คือ อาจจะทางนี้ไม่สมัครใจเข้าสู่กระบวนการหรือทางนี้ทางผู้ร้องไม่สมัครใจเข้าสู่กระบวนการนะครับหรือก็ คุยกันละคุยกันไม่ได้อันนี้ก็จะมีการจำหน่ายคดีออกจากสารบบนะครับจำหน่ายเรื่องออกจากสารบบซึ่งก็จะไปดำเนินคดีกันในทางกระบวนการยุติธรรมต่อไป
ขณะที่ตำรวจภูธรแม่ออนก็ตั้งชุดสอบสวนและสรุปสำนวนส่งอัยการพร้อมกับเตือนประชาชนด้วยนะครับว่าอย่าหลงเชื่อกับการลงทุนที่ให้ผลประโยชน์ตอบแทนสูงและจากการตรวจสอบพบว่าผู้เสียหายคดีนี้มีหลายจังหวัดด้วยกันครับ